เป็นไรแต่อย่างน้อยเราได้บุญแล้ว ถวายอาหารให้พระนี่ จักได้บุญบ่ต้องเถื่อก็ได้ ตายไปจักได้บุญบ่จักเห็นบ่บุญอันไหนเป็นบุญเป็นบุญเป็นก้อนยังไงก็ยังไม่รู้ถูกไหม แต่พอเราช่วยคนนี่ ไม่รู้หรอกอะไรคือบุญแต่เห็นแล้วมันมีความสุข เห็นเขามีเงินมีรายได้มีนั่นมีนี่ เห็นเขาลำบากเห็นเขาได้ อิ่มบุญ ใส่บาตร100 บาทก็ยัง ไม่เท่ากับช่วยคนหนึ่งให้ ลุกขึ้นมายืนได้ จริงๆ ใส่บาตร100 บาทใส่บาตรให้พระเกจิดังๆก็บ่ได้อิ่มบุญซ้ำมัน ซอยคนผู้หนึ่งนี่ลุกขึ้นมาที่เขา มีเงินมีหยังเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเขาได้แม้นเขาสิบ่ดึงถึงเฮาเขาสร้าง แต่เฮาได้เฮ็ดแล้วจริงๆผมคิดแบบนั้น ผมน่ะเหมือนน้องซีกง seubyaem นี่หรืออะไรนี่อนาคตดังมาสิเป็นยังไงก็แล้วแต่วันนี้เราทำให้เขาดังได้ ถูกไหม โตเกียวมิวสิกทุกคนวันนี้มีเงินกันหลักเท่าไหร่ จะพา จะซื้อบ้าน นักร้องตอนนี้จะซื้อบ้าน2 คนละคนละหลังหลังละ3 ล้าน4 ล้าน ทำไมดีใจจังอะ รู้สึกดีใจจังรู้สึกแบบว้ายเหมือนเราถวายโบสถ์ให้วัด เนี่ยคือเป็นสิ่งที่มัน ไป แล้วบ้าน เฮ็ดน้ำอันพอเห็นนี่ ตายไปจักมีอีหลีบ่บุ ตายไปแล้วรับไปเลยรับยังตายไปรับไปเลยบ่หูจักมีสวรรค์นรกหูแต่ว่าตอนมีชีวิตอยู่นี่สวรรค์เรามันมีมันเรารู้สึกว่าการที่เราขึ้นสวรรค์หรือลงนรกนี่คือ ตอนนี้แหละเขาโหดจริงๆคือตอนนี้แต่พอเขาตายไปแล้วนั้นบางทีเราตายแล้วหลับไปเลย มันปิดเหมือนแบตหมด ดับไปเลยไม่รู้เรื่องอะไรแล้วก็ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่านรกสวรรค์แต่สิ่งที่มีจริงคือ สวรรค์นรกสวรรค์กับนรกปัจจุบันนี้มันอยู่ในใจเรา สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจมันอยู่ตอนนี้ แต่พอตายไป ไม่รู้นะสำหรับผมตายไปไม่รู้ว่าโลกหลังความตายมันมีจริงหรือเปล่า นึกออกบ่ ไม่มีใครการันตีได้ว่าโลกหลังความตายมีจริงเพราะฉะนั้นแล้ว ตอนที่เราหายใจอยู่นี่แหละคือสวรรค์ที่เราได้อยู่ ตายไปแล้วจะไปรู้สึกยังไงรับไปแล้วบ่ฮู้เมื่อบ่ได้หยังก็รับไปซื้อแล้วก็บ่มีหยังเกิดขึ้น แต่พอเราอยู่เนี่ยอุ้ยเราได้อยู่สวรรค์จริงๆอันนี้คือสวรรค์ของเรา เราทำงานเรามีความสุขเราเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เราเลี้ยงบริวารลูกน้องเรากินอิ่มนอนหลับทุกคน happy รักกันนี่คือการขึ้นสวรรค์โดยที่แบบยังไม่ตาย แต่พอตายแล้วจะได้ขึ้นอีดีบัว แม่นบอสัน ต้องนึกภาพตามวิทยาศาสตร์นึกตามวิทยาศาสตร์ ตายไปแล้วโลกหลังความตายมีจริงหรือไม่ แม่นบอ อ่ะโอเคถ้ามี ก็ได้ขึ้นเหมือนเดิมเพราะเราทำดีแต่ถ้าไม่มี นึกออกบอ หมายถึงว่า โลกหลังความตาย มีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าตอนที่เรามีชีวิตอยู่นี่ เราได้ขึ้นสวรรค์แบบมีความสุขแล้ว จริงๆแต่เราก็ต้อง save ตัวเองดีๆดูดีๆเช็คดีๆ อันนี้คือทัศนคติของผมเด้ มุมมองของเรามันคนละอย่างเนาะ แต่มุมมองของผมเนี่ยคือเป็นแบบนี้ แต่ก่อนจะเป็นคนรักพวกพ้องรักบริวารแบบผูกจิต รักแบบผูกจิตคือผูกจิตภายในจิตเขาเลย แต่ว่าทุกวันเนี้ย รักแบบโอเคฉันรักทุกคนใครออกเข้าไปคนใหม่เข้ามาฉันก็รักเหมือนเดิมเพราะฉัน ความสุขของฉันคือ เป็นผู้ให้แค่นั้นจบ อ่ะคนบางคนก็อาจจะบอกว่ากแม่นแล้วเจ้าเฮ็ดธุรกิจเจ้านั่นนี่เจ้าก็ได้ชื่อได้เสียง ถามแต่ว่าอยู่คนเดียวก็ทำได้นะ ก็ไปออกคอนเสิร์ตผู้เดียวก็ไปได้ไม่ต้องจำเป็นต้องมีนั่นนี่นู่น แต่ว่ามัน บริวารมันต้องมีดิ การเราอยู่ในบนโลกใบนี้บริวารมันต้องใช้บริวารบารมีมันต้องมี โลกใบนี้ คำว่าบารมีกับบริวารมันต้องมี ถ้าเราจะเติบโตไปข้างหน้ามันต้องมีบริวาร ต้องมีบารมีถ้าคุณขาดบารมีและบริวารคุณจะเติบโตไปข้างหน้ายากมาก จริงๆ ขอเห็นมากครับแล้ว อยู่ตัวคนเดียวยังไงก็เติบโตยากถ้าเราไม่รู้จักเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่สังคม เติบโตยาก แห่งสังคมไทยนี่ยิ่งไม่ได้เลยสังคมไทย <laughs> ต้องเข้าหาผู้ใหญ่ต้องเข้าหาเจ้านายต้องเข้าหานั่นนี่นู่นแต่สังคมฝรั่งนี่เขาจะบอกแค่ คุณเป็นใครฉันก็ไม่สนเพราะฉันเป็น คือฝรั่งเนาะ พวกกันตะวันตกเนี่ยเขาจะแบบ เขาจะไม่มีคำว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะมีแต่คำว่าเท่าเทียมกันหมด ฝรั่งก็เป็นอย่างนั้นแต่เมืองไทยนี่คือต้องเข้าหาเจ้านั่นเจ้านี่นายนั่นนายนี่ถึงจะทำงานได้แต่ฝรั่งแล้วแต่จ้าฉันมีสิทธิ์จะทำทำไมเธอห้ามฉันฝรั่งเป็นอย่างนั้นฝรั่ง เป็นอย่างนั้น